หลาย ๆ ครั้งนะครับ เรามักถูกถามว่าจะติดฟิล์มตัวไหนดีกันความร้อนเอาแบบโอเคโอเค ราคาไม่แรงมากสำหรับ ASWF นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่จบทั้งการกันความร้อนมืดนอกสว่างในนะครับ แล้วก็รับประกัน แปด ปี บานหน้านะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากให้มันไม่เห็นหน้านะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ขับตอนกลางคืนบ่อย ก็เลยเลือกให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และรอบคันนะครับ ลูกค้าบอกว่าแต่แบบไม่อยากให้เห็นเลยก็เลยเลือกข้างๆเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอากันความร้อนดีๆ ไอ้ที่เขาว่ามืดนอกสว่างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะ โอเค ดูบานเดียวกัน อันนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างในนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ออกชาเล็กน้อยนะครับ แต่มองออกใสเคลียร์มากๆครับสำหรับบานหน้าเมื่อกี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราเลือกฟิล์มเนี่ย เราก็จะถามพฤติกรรมการใช้งานก่อนเป็นหลัก ถ้าเรานะครับใช้งานในลักษณะที่ตอนกลางวันบ่อย แล้วตอนกลางคืนด้วยเนี่ย รอบคันก็ต้องดูว่าเรามีปัญหาสายตาไหมชอบมืดไหม ถ้าเราชอบที่มันขับมืดๆ แล้วเรารู้สึกว่ามันเย็นขึ้น แนะนำว่าบานหน้านะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดี รอบคันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีปัญหาสายตาเราอาจจะต้องลดความเข้มบานหน้าลงนิดนึง เพื่อจะทำให้เราขับง่าย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ ส่วนเรื่องการกันความร้อนนะครับ ผมมองได้ สอง แบบ คือ หนึ่ง เรามองจากสเปคนะครับ ที เอส ซี อาร์ นะครับ หรือ Total Solar Rejection หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งที่คนไทยพูดกันบ่อยๆ ก็คือค่ากันความร้อนรวม ถ้ามันวัดจากอเมริกาแล้วมีแลบมีแลบในการรองรับนะ มันจะ perfect มาก เพราะว่ามันจะสามารถเช็คค่าได้เลย แค่ค่าเดียว แต่ว่าถ้ามันเวอร์แบบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ให้เดาได้เลยว่าไม่จริงแน่นอน เพราะตัวที่ราคาขนาด สามสี่หมื่นอย่างเงี้ย อย่าง V คูณ วี เค สิบ แล้วเนี่ย มันยังกันได้แค่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเราคุยกันแบบนี้ ถ้าฟิล์มระดับนั้นแล้วมันกันได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฟิล์มตัวอื่นอาจจะลดหลั่นกันเล็กน้อย อันนั้นนะตอบโจทย์ทำได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่า โอ้โห ค่ามันเวอร์ขึ้นไปเลย อันนั้นไม่แนะนำเลยนะครับ เราก็ควรระวังเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ ก็คือบริษัทจะตั้งชัดเจนไหม อย่างตัวเนี้ยมันก็มีในหลายประเทศนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เขาเป็นทำบริษัท C Power อย่างเงี้ยเขาก็สามารถเขาเป็นคนที่ทำและนำเข้ามานาน เขาจึงอยู่นานแล้วเกิน แปด ปีทำให้เรานะครับ สามารถที่จะเคลมประกันนะครับ หรือดูแลหลังอายุการใช้งานได้เต็มที่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ร้านเราดูก่อนสิ่งอื่น ๆด้วยนะสำหรับการใช้งานก็มีลูกค้า feedback มาค่อนข้างดีแล้วก็จบนะครับ ถ้าใครชอบฟิล์มตัวนี้ก็ติดต่อร้านธวัชชัยได้เลย หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็แจ้งกันเข้ามาได้ ยังไงต้องขอบคุณจริง ๆ ครับ